ยุ้ยจีรนันท์ไลฟ์สด แจงไม่เคยพูดว่าจะดูแลป้าแมวตลอดชีวิต หลังจากที่มีข่าวว่านักแสดงอาวุโส รุ่งกานดาเบญจมาภรณ์หรือป้าแมวดาวพระศุกร์ป่วยต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล แถมช่วงหลังยังไม่มีรายได้จากการแสดง แต่ยังโชคดีได้นางเอกใจดี อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ และบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี คอยช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายบางส่วน ก่อนที่ป้าแมวจะเผยอีกว่า แต่มีบางคน ป้าแมวขอไม่ออกชื่อ ตัวเขาย่อมรู้ดี ก็ไปออกสื่อว่าดูแลป้าแมว จะต้องดูแลป้าแมวจนตลอดชีวิต ซึ่งเขาไม่ได้มาดูแลอะไรเราเลย เขาออกสื่ออยู่เรื่อย คนก็เข้าไปชมสวยแล้วยังใจดี ขอโทษนะคะ แม้แต่สลึงเขาก็ไม่เคยออกให้เลยสักบาท ไปออกทำไม ว่าดูแลป้าแมวตลอดชีวิต ไม่อยากให้ป้าแมวลำบากไปออกทำไม ไปออกอย่างนั้นคนอื่นที่เขาอยากจะช่วยเหลือเรา เขาก็เข้าใจผิดว่าเรามีคนช่วยเหลือแล้ว ล่าสุด ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มออกมาชี้แจงเรื่องนี้ หลังมีคนไปคอมเมนต์โยงถึงเธอ ผ่านไลฟ์ทาง TikTok ว่า สิ่งที่ยุ้ยอยากจะออกมาพูดวันนี้ คือมีหลายๆคนพูดว่ายุ้ยออกไปพูด แล้วก็ขาดความเชื่อมั่นในตัวยุ้ยหลายๆอย่าง ยุ้ยอยากจะบอกว่ายุ้ยไม่เคยพูด ไม่เคยไปพูดที่ไหนเลย ทั้งออกรายการหรือให้สัมภาษณ์ อาจจะมีสื่อที่เอาไปตีความกันเองตามโซเชียลต่างๆ ว่ายุ้ยประกาศกลาง IG เลยว่าจะเลี้ยงดูป้าแมวตลอดชีวิต ไม่เคยค่ะ ลงรูป IG รูปเดียวแล้วก็ไม่เคยไปพูดอีกเลยสำหรับคนที่มีเพจหรือมีปลายปากกา หรือมีมือที่จะพิมพ์อะไรก็ได้ อย่าทำร้ายกันนะคะ มันบาปค่ะ เพราะคุณแม่ยุ้ยเครียดมากๆ ถ้าสิ่งที่ทำเป็นเรื่องจริง ยุ้ยไม่เคยกลัวค่ะ แต่อันนี้ยุ้ยไม่ได้ทำค่ะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ายุ้ยร้อนตัวหรือเปล่า เข้าใจผิดไปเองหรือเปล่า ชื่อย่อ ยจร มนมจ และคอมเมนต์เป็นพันคอมเมนต์ที่ไปว่ายุ้ย เข้าไปด่าทอยุ้ย น้อยใจมากกว่าค่ะ ยุ้ยไม่อยากฟัง และไม่อยากทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นอย่ามาทำร้ายกันดีกว่าเนอะ อยากให้จบแค่นี้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แค่น้อยใจนิดเดียว อยากจะมาเคลียร์ให้ทุกคนหายแคลงใจ รวมถึงป้าแมวด้วย หายแคลงใจเลยว่ายุ้ยไม่เคยพูด และยุ้ยก็ไม่เคยโทรไปคุยอะไรกับป้าแมวเลย สิ่งที่ยุ้ยทำวันนั้นมีแค่อย่างเดียวคือลงรูป IG ที่มีรูป และมีเลขที่บัญชี เพื่อจะให้ทุกคนที่เป็นแฟนของป้าแมว ที่อยากจะช่วยเหลือป้าแมวเข้าไปช่วยเหลือแค่นั้นเองค่ะ วัตถุประสงค์และเหตุผลของยุ้ยที่อยากจะช่วยเหลือไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย ไม่ได้คิดที่จะเอาหน้า หรือคิดที่จะอยากดังอะไรเลย ขอบคุณทุกคนเลย แค่อยากจะบอกว่าอะไรที่ไม่เป็นความจริง หรือเสพสื่ออย่างเดียว อย่าเพิ่งเข้ามาว่า หรือพูดอะไรที่เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะคะ ฝากทุกคนว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น และขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้ อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน ว่าสิ่งที่ยุ้ยทำแค่ปรารถนาจะช่วยเหลือป้าแมว ที่เป็นนักแสดงท่านหนึ่งในวงการบันเทิง ลงในไอจีรูปนั้นรูปเดียว ไม่ได้มีการสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้จากการสืบค้นพบว่า เมื่อครั้งที่ยุ้ยโพสต์ไอจีเธอได้โพสต์รูปเลขบัญชีป้าแมว พร้อมระบุว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะคะ